ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍສູ່ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍມາລ້ຽງງົວສິກິນເຂົ້າທ່ຽງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ห่อส้มมาหนึ่งห่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องป้องปาย ส่ำแขนนี่พี่น้อง พู้น ส่ำแขนนี่ ปานใดกินเนาะพี่น้องเนาะ อื้อ ห่อส้มกะบักใหญ่กะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย นี่มันก็สิหมดอยู่บ่ข่อยกินนี่ พิลึกบ่กะด้อกะเดี้ยแท้ ห่อส้มส่ำแขนนี่ ป๊าดทิโต มา มากินกันเลยพี่น้อง กับข้าวเหนียว ถือข้าวมากะติบบักใหญ่ มากินกับห่อส้มเนาะ เพราะว่าห่อบักใหญ่หนึ่ง ย่านมัน อ่า ย่านมันบ่หมด ก็เลยถือข้าวมาหลายๆ แกะก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มาแกะกันเลยบัดนี้ ข่อยก็สิกินหมดอยู่บ่ ห่อส้มกะบักใหญ่กะด้อกะเดี้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งถือข้าวมากินกับห่อส้มนี่ ใบตองพี่น้อง ใบตองพี่น้อง อันนี้ก็ใบตองพี่น้อง ใบตอง อันนี้ก็ใบตองอีกพี่น้อง ไม่ใช่ว่าห่อส้ม อยู่ไส อันนี้ก็ห่อส้มพี่น้อง ว้า ก็สิอิ่มเนาะพี่น้องเอ้ย กะด้อกะเดี้ยแท้พี่น้องป้องปายทุกคนเอ้ย หั่น อันนี้ห่อส้มพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่ห่อส้มอันนี้ ป๊าด พี่น้อง ใบตอง พู้น ห่อแล้วห่ออีก ห่อแล้วห่ออีกพี่น้อง หั่น คำหนึ่งก็หมดเลยค่ะ แล้วสิอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย กะโพดกะโพ สิหมดเลยพี่น้องเอ้ย อืม หั่น หมดแล้วบัดนี้ค่ะ ข้าวบักหลาย ກິນບໍ່ເນາະ ຍັງເຫຼືອອັນດຽວ ມີใบตองไง มีใบตอง <laughs> อันนี้ว่าพี่น้องห่อส้ม.